ถ้าบ้านใครมีต้นมะละกอตัวผู้แบบนี้ หรือแบบนี้ ลองนำวิธีการในคลิปนี้ไปใช้ ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามแล้วไปดูคลิปกันเลย นี่เลยครับมะละกอตัวผู้ถ้าเกิดเราปล่อยให้ต้นเขาใหญ่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็จะไม่มีลูกนะครับมีแต่ดอกนะครับ ฉะนั้นวิธีการที่ทำให้เขาติดลูกติดดอกออกผล ต้องใช้วิธีการในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เป็นต้นมะละกอตัวผู้นะครับเขาจะไม่มีผลนะครับก็จะมีดอกแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นต้นกล้านะครับเดี๋ยวเราจะขุดต้นกล้าอย่างนี้ครับ ไปทำให้เขา ไปเปลี่ยนยอดเขานะครับไปเปลี่ยนต้นเขา ให้เป็นต้นที่ติดดอกออกผลได้นะครับ หลังจากที่เราขุดต้นมะละกอต้นเมื่อกี้มาแล้วนะครับตรงนี้นะครับ นี่เป็นต้นตัวผู้นะครับแล้วก็ เมื่อก่อนผมจะเพาะอยู่ในแก้วกาแฟนะครับก็ขุดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ รากที่ ยาวๆแล้วก็ตัดทิ้งได้นะครับตัดทิ้งไปเลย นี่นะครับทำการตัดแต่งรากนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ เราไปเจอก้ามะละกอป่าหรือมะละกอที่ออกเรี่ยราดทั่วไปเราก็สามารถเอามาทำวิธีการนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นให้เตรียมดินนะครับ ดินอะไรก็ได้นะครับที่ไม่มีปุ๋ยนะครับ ตัวนี้เป็นดินทั่วไปที่ใช้ปลูกต้นไม้นะครับ ตัวนี้ผมหมักไว้แล้วนะครับก็มีความชื้นอยู่บ้างแต่ไม่มากนะครับ ก็ทำการรดน้ำนะครับเพื่อให้มีความชื้นอยู่ ไม่ต้องให้แฉะนะครับ เพื่อเหมือนเราจะทำตุ้มตุ้มตอนนะครับ ถ้าใครไม่มีดินพวกนี้ก็สามารถใช้ขุยมะพร้าวได้นะครับมูลไส้เดือนได้นะครับ หรือว่าจะใช้ดินทั่วไปก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับไม่ต้องแฉะมากนะครับเพราะว่าเรา จะไปเอาไปผสมนะครับตัวนี้ผมใช้ถุงขนาด เก้าคูณสิบสี่นะครับใส่ดินไว้ก่อนนะครับเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ เราจะไม่ได้รดน้ำต่อไปแล้วนะครับ ก็ทำการใส่ต้นพันธุ์เข้าไปเลย ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อัดดินให้แน่นนะครับ อัดดินให้แน่นไปเลยนะครับ เราจะไม่ได้รดน้ำเขาแล้วนะครับ จนกว่า เขาจะออกรากเองนะครับ จนกว่าดินข้างในจะแห้งนะครับ ถุงไม่ได้เจาะนะครับ ก็เหมือนกับการตอนกิ่งนะครับ จากนั้นให้หาเชือกหรือฟางอะไรก็ได้นะครับ มามัด ตรงนี้ผมมีเชือก เก่าอยู่แล้วนะครับ ก็ทำการมัดเลย มัดถุงไม่ให้มีอากาศเข้าได้นะครับ มัดไปเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าทำยังไงต่อ นี่เลยครับมะละกอต้นพันธุ์ที่เราจะมาเปลี่ยนยอดเขานะครับ ไปดูกันเลยทำยังไง นี่เลยครับ จากยอด ตัวผู้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นต้นกระเทยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นกระเทยเหมือนกันนะครับ แต่พอดีเขาลูกเขาดกเกินแล้วก็ล้มนะครับ แต่ยังไม่ตายนะครับ ก็มียอดเน่าไปแต่ก็ต้นใหม่ก็งอกขึ้นมานะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เอา ต้นพันธุ์ที่เราจะ มาเสียบ ทาบก่อนนะครับ ว่าขนาดเขาประมาณไหน ให้ได้ขนาดไล่ๆกันนะครับ จากนั้นนะครับ ตัดใบเขาออกนะครับ ทำการเคลียร์ต้นก่อนนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการทาบนะครับ เห็นไหมครับว่าต้นเขาจะขนาดพอๆกันนะครับ เดี๋ยวเราตัด ส่วนเหลือส่วนเกินทิ้งทิ้งไปก่อนนะครับ นี่เลย เลือกใช้มีดคมๆหน่อยนะครับ ผมจะเป็นใช้เป็นคัตเตอร์ใหม่เลย ทำการหาตำแหน่งนะครับ คือ เฉือนพวกนี้ทิ้งก่อนนะครับ เราจะเสียบเขาประมาณนี้นะครับ ทำการเฉือนให้เป็นรูปลิ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัว กิ่งตอนกิ่งพันธุ์ก็ ทำให้พอดีกับแผลที่เราเฉือนไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ให้แผลให้สนิทกันนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้แผลเขาสนิทกันนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นใช้เทป รัด ให้แน่นนะครับ เทปพันกิ่งนะครับ รัดให้แน่นเลย อย่าให้มีช่องว่างได้นะครับ กันน้ำเข้าได้ด้วยนะครับ นี่เลย พันให้แน่นนะครับ อย่าให้มีอากาศเข้านะครับ แล้วก็ไม่ให้น้ำเข้าด้วย จากนั้นผมจะใช้เทปกาวรัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ความแน่นของเขานะครับ แน่นเข้าไปอีกนะครับ ยิ่งกิ่งเขาแน่นเท่าไหร่เขาจะยิ่งติดได้เร็วนะครับ ติดได้ไวขึ้น พอกิ่งเขาติดแล้วเราค่อยตัดกิ่งเดิมออกนะครับ ก็นำ ต้นตอนนี้ไปปลูกต่อได้ เราก็จะได้กิ่งพันธุ์ดี โดยใช้ต้นตอของต้นตัวผู้ ถ้าใครชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่เลย นี่เลยครับ หลังจากที่เราคาบกิ่งเสร็จนะครับ ก็ต้นพันธุ์ก็จะเอาทับไว้ประมาณนี้ครับ เราจะไม่ได้รดน้ำเขาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารดน้ำเขาเขาจะติดช้านะครับ หาอะไรมาบังแดดนะครับ ใช้ใบพวกนี้แหละครับ ใบไม้ มาบังแดดดินไว้นะครับ เดี๋ยวดินจะแห้งไปซะก่อน นี่เลย เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะติดหรือเปล่า ถ้าใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปดูผลลัพธ์ด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบอส kasetInterChiangMai